หน่อยครับ
นี่ครับก้องกุลาจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามเจ็ด
มาสอบครั้งแรกเกินไป
จุดสองครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ประมาณสี่โลกว่า
เราซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้ว
ไฟต์ที่หกครับ
ชนะมากี่ไฟต์
ชนะห้าไฟต์ครับ
อ่า วันนี้เจอกับ
ไผ่แดงครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ดูครับ
มีอะไรบ้าง
ก็มีหมัดมีศอกน่ากลัวครับ
เออเขาก็เคยเจอพี่ในค่ายเรา แล้วเราแก้ไงดีวันนี้
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อืมฝีมือเอาเนาะนะครับผมอ้าวเราคุมมากี่โลแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้
สี่โลกว่าครับ
ก็ถือว่าปกติอายุใหญ่แล้วครับ
ปีนี้สิบแปดครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโล
หกสิบเจ็ด
พื้นเพเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบกว่า
เราชกมวยรวมๆประมาณ
เจ็ดสิบกว่าไป
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝาก FC จิตรเมืองนนท์ FC ทั่วประเทศครับเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผม
วันนี้สู้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
One two three เราแนะนำตัวครับผม
ครับไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ก็สามเจ็ดครับ
มาสอบเกินไป
ปอนด์หกครับ
ปอนด์ครึ่งนะ เราคุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
สี่โลครับ
สี่โลก็ถือว่าปกติเนาะวันนี้ก็ลดอีกครึ่งโล เจอใครครับ
เอ่อก้องกุลา
ก้องกุหลาเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเลย ก็เคยเจอแต่พวกพี่ที่ค่ายเขาเนาะแล้วเราวันนี้วางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเจอ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆฝีมือเหมือนเดิม
ครับ
แล้วล่าสุดชกที่ไหนมา
ที่เนี่ยครับ
เป็นไงครับ
แพ้
แพ้
ดวงสมพงษ์
ดวงสมพงษ์มา วันนั้นก็ต่อยใหญ่เลย
ครับ
วันนี้ก็ร้อยสามเจ็ดนี่ถือว่าบีบยัง
ยังครับ
ยังต่ำสุดเท่าไหร่
สามห้าครับ
สามห้านะอ่ะเราซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
รวมๆกี่วันจากไฟต์ที่แล้ว
สี่วันเองครับ
อ่าฮะ
ซ้อมสี่วันเอง
โอ้โหเออ ก็มาเร่งสี่วันเอา
ครับ
นะครับเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับปีนี้
คนจังหวัด
นครปฐมครับ
ไปปล่อยกิโล
อ่าหกสิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
เจ็ดสิบ
เราชกมวยมาทั้งหมดประมาณ
ก็หลายร้อยอยู่ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้มาเต็มที่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่กับคู่เอกนะ